กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชัยนาทได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มให้เฝ้าระวังครับจากสถานการณ์น้ำจากกรมชลประทานพบว่าที่ผ่านมามีฝนตกสะสมแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยมีปริมาณน้ำสะสมในพื้นที่ลุ่มน้ำหลักและก็ที่ลุ่มน้ำสาขาต่างๆยังคาดการณ์นะครับในระยะ 1-3 วันข้างหน้านี้ส่วนที่สถานี C2 อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์จะมีปริมาณน้ำไหลผ่านประมาณ 1,200 ถึง 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และก็คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำจากแม่น้ำสแกกรังที่สถานี CT19 จะมีปริมาณ100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และก็ปริมาณน้ำท่าจากลำน้ำสาขาอีกประมาณ150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งก็จะทำให้ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีปริมาณระหว่าง 1,450 ถึง 1,550 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และก็จะมีความจำเป็นครับที่จะต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราระหว่าง 1,000 ถึง 1,250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สิ่งนั้นเนี่ยจะส่งผลครับให้พื้นที่ริมน้ำมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันอีกประมาณ 0.5 เมตร บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำ รอบกั้น นอกแนวกั้นน้ำนะครับบริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้ามีปริมาณน้ำเหนือเนี่ยเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยมีมากกว่า 1,250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กรมชลประทานนะครับก็จะแจ้งให้ทราบต่อไป ทั้งนี้เองครับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชัยนาทก็ได้ให้ประชาชนในพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการในแม่น้ำ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอย่างเช่นงานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งหรือจะเป็นกิจการแพร้านอาหารและก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับในช่วงนี้